ภายใต้หน้ากากตัวตลกที่มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ใครจะไปรู้ล่ะคะว่า ภายใต้หน้ากากนั้นกลับมีความโหดเหี้ยมซ่อนอยู่ข้างใน สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่ noopuynoon นะคะ ในช่อง noopuynoon ค่ะ และวันนี้นะคะพี่นุ่นเนี่ยขอมาพูดถึงบุคคลคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ที่มีชื่อว่า John Wayne Gacy นะคะทุกคนหลายคนสงสัยว่าคนคนนี้คือใครแล้วเกี่ยวอะไรกับตัวตลก เดี๋ยววันนี้พี่นุ่นจะมาเล่าให้ฟัง ทุกคนเคยเห็นคนที่ดูเหมือนว่าจะใจดีไหมคะ ดูยิ้มแย้ม ดูสนุก ดูตลกขบขัน แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยภายใต้ความที่แบบว่าเขาเป็นคนใจดี ภายใต้รอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความหลอนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีใครรู้ได้นะคะ และพี่นุ่นเนี่ยต้องย้อนกลับไปก่อนค่ะ ที่ประเทศอเมริกาก็จะมีคนที่ชื่อว่า John Wayne Gacy นะคะ เขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะทุกคนที่มีรอยยิ้ม ดูเหมือนกับคนสนุกสนาน หากไปถามใครว่าเธอรู้จักคนนี้หรือเปล่า ผู้หญิงเหล่านั้นก็จะตอบได้เลยว่าเฮ้ย John Wayne Gacy เขาเป็นผู้ชายที่แบบว่าตลกมาก แล้วก็มีความใจบุญนะ ชอบแต่งตัวเป็นตัวตลก ให้ลูกอมเด็กๆ หรือไม่นะคะ ก็จะพยายามให้ของกับเด็กๆ ให้เงินเด็กๆ จนเด็กเนี่ยต้องรักต้องหลงนะคะ แล้วก็ชื่นชอบในตัวของเขามากๆค่ะทุกคน แต่เหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิดเนี่ยก็เกิดขึ้นนะคะ เมื่อวันหนึ่งเนี่ยตำรวจนะคะได้ไปพบ John Wayne Gacy นะคะที่บ้าน แล้วปรากฏว่าหลักฐานทุกอย่างก็ต้องกระชากออกมาในท้ายที่สุดนะคะตำรวจเนี่ยได้พบซากศพของเด็กนะคะ ที่อยู่ใต้บ้านของเขาเนี่ยเป็นจำนวนประมาณ 4 คน ประมาณ 3-4 คนนี่แหละ ที่โดนเขานะคะฆาตกรรมแล้วก็เสียชีวิตไปนานแล้ว บางคนเป็นปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้รับการพิสูจน์ออกมาว่าศพเนี่ยอยู่ที่บ้านของ John Wayne Gacy นะคะ และบางคนเนี่ยก็โดน John Wayne Gacy นะคะ ไปจำนวน 33 คนค่ะทุกคนล้วนเป็นแต่เด็กชายทั้งหมด และทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมตัวตลกที่ทุกคนเนี่ยคิดว่าใจดีขนาดนี้ทำไมถึงมีจิตใจที่อำมหิต แล้วก็โหดเหี้ยมทำกับเด็กๆได้ถึงขนาดนี้ ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ เดี๋ยวพี่นุ่นจะไปเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นกดไลค์ให้พี่นุ่นด้วยนะคะ เพราะว่าพี่นุ่นต้องการกำลังใจค่ะ โอเคค่ะทุกคน จริงๆแล้วนะคะ ตอนที่ John Wayne Gacy ยังเด็กอยู่เนี่ยเขาเนี่ยได้เติบโตมากับครอบครัวที่มีพ่อเนี่ยดุมากๆนะคะ ไม่ว่าเขาเนี่ยจะพยายามเรียนให้เก่งจะพยายามทำตัวเป็นคนดีแค่ไหน พ่อเขาก็ไม่เคยรักและก็ไม่เคยยอมรับเขาเลยทำการกระทำให้แบบว่าโหดร้ายโหดเหี้ยมกับเขาเสมอมา แม้ว่า John Wayne Gacy ในวัยเด็กเนี่ยจะพยายามรักพ่อแค่ไหนแต่พ่อเนี่ยก็ไม่เอ็นดูไม่ปราณีเขาเลยนะคะ และนี่อาจจะเป็นหนึ่งในปมด้อยนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าโลกเนี้ยมันไม่มีความรักอีกแล้วนะคะทุกคน แต่ภายนอกนะคะชีวิตของ John Wayne Gacy เมื่อเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีคนชอบนะคะทำงานในบริษัทนะคะทำงานที่แบบว่ามีคนนับถือมากมายนะคะ เป็นบุคคลที่ใจดี แถมยังมีภรรยาแล้วก็ลูกที่น่ารักอีกด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยทุกคนที่มองเข้าไปที่ John Wayne Gacy เนี่ยคิดได้เลยว่าครอบครัวของ John Wayne Gacy คือครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไม่มีที่ติเลยค่ะทุกคน แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าหลังจากที่มีเด็กชายคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าโรเบิร์ตค่ะ คนนี้นี่นะคะคือตัวสำคัญในเรื่องราวนี้เลย ที่ทำให้ตำรวจและก็คนทั้งโลกเนี่ยได้กระชากหน้ากากตัวตลกที่มีแต่รอยยิ้มออกมา ให้รู้ว่าใครคือคนชั่วตัวจริงนะคะ หลังจากที่โรเบิร์ตเนี่ยหายตัวไปนะคะตำรวจก็พยายามได้ค้นนะคะ ได้ทำการหาตัวของโรเบิร์ตนะคะ แล้วปรากฏว่าก็รู้ว่า John Wayne Gacy นี่แหละค่ะ ที่เป็นคนลักพาตัวเด็กคนนี้ไป ด้วยวิธีการลักพาตัวนะคะ ก็จะเสนอให้เด็กๆเนี่ยไปทำงานไหมได้เงินเยอะนะ หรือไม่นะคะ ก็พยายามหาข้อเสนอที่ทำให้เด็กเนี่ยสนใจ แล้วก็ค่อยๆเดินตาม John Wayne Gacy กลับบ้าน แล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยค่ะ ใช้ความใจดีเนี่ยหลอกล่อผู้คนนะคะ ให้มีความเชื่อใจหรือไม่นะคะ John Wayne Gacy เนี่ยก็ลักพาตัวเด็กคนนั้นไปเลยนะคะ ตั้งแต่อายุ 13-14 ปีจนถึงวัย 21 ปีเลยก็มีนะคะ และนี่นะคะคือเรื่องราวของ John Wayne Gacy ชายผู้ชอบใส่ชุดตัวตลกทำเหมือนกับว่าเป็นคนดี แต่ความจริงแล้วเนี่ย <laughs> ร้ายกว่าที่ทุกคนคิด และทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนที่ John Wayne Gacy เนี่ยได้เข้าไปพูดคุยกับตำรวจหรือว่าในชั้นศาลนะ John Wayne Gacy ก็พูดมาด้วยว่า ผมไม่ได้เป็นคน ฆ่าพวกเขานะ พวกเขาอะฆ่าตัวเองต่างหาก นั่นก็หมายถึงว่าผมไม่ได้เป็นคนลงมืออะไรก่อนเลยนะ แต่ว่าพวกเขาเดินตามผมมาเองนี่ โดยที่แบบว่าไม่ได้บังคับให้มาทำงานอะไรด้วยเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไปพูดโทษเหยื่อแบบนั้นไม่ได้ด้วยความที่ยังเด็กและไม่รู้ และใครจะไปคิดล่ะคะว่าคนใจดีแบบเนี้ยจะมาทำกับเด็กๆได้ลงแบบนี้นะคะทุกคน ดังนั้นแล้วเนี่ย ถามว่าทุกคนเนี่ยควรไว้ใจใครหรือไม่ พี่นุ่นขอพูดตรงนี้เลยค่ะว่าต่อให้จะเป็นญาติพี่น้อง หรือว่าเพื่อนสนิทเราก็ไม่ควรไว้ใจใครแบบ 100% นะคะ เพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าคนที่ใจดีเนี่ยจะกลายเป็นใครในอีกสักวันหนึ่งนะคะ และบางคนที่เจอคนใจร้ายตั้งแต่แรก บางทีเขาก็อาจจะร้ายอย่างนั้น แต่ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ แต่คนที่ใจดีเนี่ยแล้วอยู่ๆใจร้ายขึ้นมาโคตรน่ากลัวเลยค่ะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในบทเรียนนะคะ ทั้งในเรื่องราวของพ่อแม่ที่ไม่ควรที่จะใช้ความรุนแรงกับลูก ไม่งั้นลูกก็อาจจะมีปมด้อยนะคะ จนต้องกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องในสังคมนะคะ และก็เป็นบทเรียนของเด็กๆนะคะ ที่ไม่ควรที่จะเชื่อใจใครมากเกินไปนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบไม่เชื่อใจจนไม่เปิดรับไม่คุยกับใครเลยเก็บตัวเงียบนะคะ เราต้องดูด้วยว่าผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยเป็นอย่างไร และก่อนที่เราจะไปไหนทำอะไรเนี่ย เราก็ต้องบอกให้พ่อแม่เราเนี่ยทราบก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองถ้าหากว่าเราเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ และนี่คือเรื่องราวของ John Wayne Gacy นะคะฆาตกรรมต่อเนื่องที่ชอบใส่ชุดตัวตลกนะคะ ที่พยายามแกล้งเป็นคนดี แต่ว่าในใจแล้วเนี่ยอำมหิตมากๆโหดเหี้ยมมากๆ และหลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วศพเด็กที่เหลือที่ไม่ได้อยู่ในบ้านเขาเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะคะ นั่นก็คืออยู่ในแม่น้ำค่ะทุกคน และวิธีที่ John Wayne Gacy เนี่ยได้จัดการกับเหยื่อนะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่า John Wayne Gacy เนี่ยจะพยายามทำทางเพศทุกคนเขาเรียกว่าการขัดใจขัดขืนนะคะ ทางเพศกับเด็กผู้ชายนะ John Wayne Gacy ก็คือเป็นผู้ชายนะคะทุกคนแล้วก็พยายามนะคะทำร้ายร่างกายใช้เชือกมัดประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเนื้อหาที่น่ากลัวเกินไปถ้าสมมติว่าพี่นุ่นพูดนะคะ เนื่องจากมีเด็กรับชมเยอะนะคะ ก็จะอธิบายประมาณนี้แล้วกันว่าเป็นการกระทำที่ไม่ดีแล้วก็โหดเหี้ยมกับเด็กๆเกินไปนะคะ และวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็สาระไปนะคะ ในคลิปนี้นะคะ อยากให้พี่นุ่นเล่าเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ และพี่นุ่นเนี่ยจะทำให้ทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ พี่นุ่นเป็นห่วงค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ ถึงแม้ว่าพี่นุ่นเนี่ยจะดูใจดีนะ แต่พี่นุ่นก็ไม่ได้โหดร้ายแบบนั้นนะคะ